ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 2554 ผมเองอยากจะอวยพร ปีใหม่ให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรในประเทศไทยครับ เพราะถือเป็นกลุ่มที่สำคัญมากในการ ช่วยขับเคลื่อน ในเรื่องเศรษฐกิจของประเทศนอกเหนือจากภาคอุตสาหกรรม และที่สำคัญยิ่งตลอด 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย พี่น้องเกษตรกรเนี่ย ได้รับผลกระทบมากจากภัยน้ำท่วมที่ผ่านมา ทั้งในภาคกลางภาคอีสานและภาคใต้ เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2553 ก็อยากจะอำนวยอวยพรให้พี่น้องเกษตรกรทุกคนครับ ปี 2554 นี้จงประสบกับความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาและที่สำคัญยิ่งครับ ขอให้อาชีพเกษตรกรเป็นอาชีพที่ยั่งยืนสำหรับคนเหล่านี้ ให้กลายเป็นฐานในการสร้างรายได้ให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรมีระดับที่สูงขึ้น เพื่อเป็นกำลังสำคัญในฐานะที่เป็นประชากรที่เข้มแข็งของประเทศไทยต่อไปครับ